เดี๋ยวมาทุกโต๊ะโต๊ะไหนมาแก้บวชเดี๋ยวผมแถมเนื้อฟรีถาดนึงเลย
เออที่ร้านเนื้อทองนะครับแจกฟรีเลยหนึ่งจานนะครับ
จานหนึ่งน้องแถมเลย บอก ต้องบอกด้วยมาจากคลิปนี้นะครับต้องบอก
ช่วงเปิดบวช ดีไม่ดีเนี่ยเขาดูเขาดูกันที่ลายหินอ่อนสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงสภาชวนชิมนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านเนื้อทองนะครับเดี๋ยวเราจะพามากินเนื้อทองที่ฮาลาลมากๆนะครับแล้วเราก็แบบอร่อยด้วยนะครับเนื้อตัวแรกเลยเป็นเนื้ออะไรนะน้อง
นี่ อืม เอ่ออันนี้พี่สั่งอะไรไปครับเมื่อกี้
อันนี้ก็เป็นเนื้อญี่ปุ่นนะครับ เอโฟ
ใช่ เอ โฟ
นะครับดูลายหินอยากให้ดูลายหินอ่อนอะ
อ่านู่น
ดูเนื้อดีไม่ดีเนี่ยเขาดูเขาดูกันที่ลายหินอ่อนนะครับดูเนื้อดิ
ตัวนี้ตัวนี้ถ้าแบบดูจากลายนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเนื้อส่วนลิปไอ เอ โฟนะครับผม่ใช่แล้วก็เอ่อทางร้านเนี่ยจะสไลด์มาให้พี่ใช่
อาเอโฟ นะครับ อ่าสไลด์บางๆเลย
พอสไลด์มาให้ปุ๊บเนี่ยมันสามารถทานได้ทั้งปิ้งย่างแล้วก็ชาบู
ปกตินะครับเนื้อเอ
อ่า
โฟ เนี่ยโลเป็นหมื่นนะครับน้องไม่เป็นหมื่นไม่ขาย
ครับ ใช่
ขายเป็นแสน <laughs> ไม่ถึงเท่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาอาสาธิตวิธีการ
กำไรสิบเท่าไป การกินอ่า
อ่าการกินเนื้อที่มันเป็นเนื้อสไลด์นะครับ เอโฟจริงๆเนี่ยจริงๆที่ร้านเนี่ยจะมีทั้งปิ้งย่างแล้วก็เป็นชาบูนะครับแต่สำหรับเนื้อพวกนี้ส่วนใหญ่เราจะแนะนำเป็นแบบเป็นอะไรดีเป็น
ใช่ใช่ อืม เป็นชาบูดีกว่าใช่ใช่ครับ
เป็นชาบูนะครับ แต่การกินชาบูเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะแบบจุ่มเข้าไปเลยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับการกินที่ถูกต้องเนี่ยจริงๆมันไม่มีผิดไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ
ใช่ ไม่ผิดไม่ถูกใช่อยู่ที่ชอบอยู่ที่ชอบ
ใช่อยู่ที่ชอบแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ากินจริงๆเขาจะอาบน้ำเนื้อ
อยู่ที่ taste ใช่เขาเรียกว่าการอาบน้ำเนื้อ
นะครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่น้องมีนเนี่ยเขาชอบไปอาบน้ำอยู่แล้วนะครับไปอาบน้ำ
ใช่ใช่ไม่ค่อยอาบที่บ้านไปอาบที่อื่น
ไปอาบอบนวด
ดราม่าอีกเดี๋ยวเดี๋ยวนะป้ายดราม่า
โอเค เดี๋ยวพาดูพาดูนะก็คือเราหยิบเนื้ออย่างนี้เลย
น้อง น้องขอพอนสึถ้วยนึงครับพอนสึ
อ่าแล้วก็มาไว้อย่างนี้
น้องน้อง
นะครับวิธีการอาบน้ำ
ขอพอนสึถ้วย
คือถ้าเรื่องอาบน้ำเนี่ยไว้ใจพี่โอนะครับพี่โอแบบคืออาบบ่อยนะครับแล้วก็ราดไปอย่างนี้
อืม พี่โอ มาตัวหอมทุกวันเลย
นี่ราดอย่างนี้ นะครับเนี่ยการอาบน้ำเนื้อก็คือเราจะไม่จุ่มไปนะเพราะการจุ่มลงไปเนื้อจะแข็ง
นี่ ใช่เขาเรียกว่านี่พี่เส้นใยเนื้อมันจะขาด
นะครับเนื้อมันจะแข็ง อ่าเราเห็นน้ำที่อยู่ในนี้ไหมจริงๆกินน้ำตรงนี้อร่อยมากนะมันจะมีกลูเตนใช่ไหมเขาเรียกกลูเตนเป็นพวกเลือดพวกอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่เขาไม่กูเต้นกูเต้นนี่ขนมปังเว้ย
อ๋อ เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร
พี่ไปเรียนทำเบเกอรี่เยอะเกินนะ
เออเรียนไม่ไหวเรียนไม่เรียน คือเราจะกินน้ำซุปต่อก็ได้หรือเราจะเททิ้งอย่างนี้ก็ได้นะเทเข้าไปในในในที่เดิมเลย
ใช่ พี่แต่จริงๆการทำอย่างเงี้ยแบบคนญี่ปุ่นเขาทำนะ
อ่า อ๋อคือคือคนญี่ปุ่นเขาก็ทำแบบนี้
ใช่เพราะว่าเขาแล้วแล้วแล้วสุดท้ายคือเขาจะกินน้ำซุปเนี่ยจนหมดเพราะเขารู้สึกว่าวัตถุดิบทุกอย่าง
มันจะยิ่งอูมามิใช่ไหม อ่า ดูดูเนื้อดูเนื้อ
สำคัญนี่หมด
ดูไขมันดิ
ใช่
คืออร่อยมากอันนี้เอาจริงๆคือต้องจิ้มไหม
ต้องจิ้มกับพอนสึ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถ้าแนะนำน้ำจิ้มพอนสึ
พอนสึนะครับ
ใช่
พอนสึนะครับ
เป็นน้ำจิ้มเอ่อญี่ปุ่น
ดูทุกคนนะครับ อืม
อืม
เอาจริงไม่รู้สึก
อืม
คือเข้าปากปุ๊บละลายเลย
หายไปเลย
หายไปเลยนะครับ
แสงออกปาก
โอ้อร่อยมากอร่อยมาก แนะนำอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็น เอ โฟ นะ อันนี้เป็นไทยวากิว อันนี้เป็นไทยวากิวนะครับน้องรู้สึกมันมีญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
เออในนี้มีออสพี่ไม่มีญี่ปุ่นใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อเป็นออสเตรเลียนะครับเป็นเป็นวากิวออสเตรเลียนะครับก็มีไทยแล้วก็มีออสเตรเลียนะครับจะเรียงกัน เนี่ยเราสังเกตตัวตัวลายไขมันนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่ออะไรเพื่อทางร้านเนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยได้แบบเพิ่ม
อืม อืม
texture ของรสชาตินะครับที่กินให้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ
ถ้ากินแต่มันเยอะเกินมันก็เลี่ยนใช่ครับ
อ่าใช่ถ้ากินแต่มันเยอะเกินก็เลี่ยนนะครับ
ไอ้อยากกินโชว์
นี่นี่ดูดูดูพี่ไม้ดูพี่ไม้
โอ้ดูน้ำน้ำจิ้มเลย
นี่โอ้ทางตรงไม่มีอ้อมนะครับ
อืม คืออะไรวะพี่
อุ้ยไม้หน้าพี่ไม้ฟินมากครับ
ลิ้นไหนเร็วกว่าพี่
ลิ้นลิ้นพี่อยู่แล้ว นะครับอันนี้เป็นลิ้นวัวครับดูดิ บางมากนะครับคือถ้าบางกว่านี้ก็คือ
ใช่ครับ เป็นกระดาษไปแล้ว
ก็คือเป็นกระดาษเลยนะ
พี่ตกลงรีวิวให้มันดีเลย
รีวิวรีวิวรีวิวไม่จริงๆมันต้องบางๆครับมันจะได้แบบอร่อยนะครับใช่ครั้งก่อนเนี่ยหนากว่านี้แต่ร้านบอกว่าครั้งนี้ขอบางกว่านี้หน่อย
ใช่ เป็นไงพี่ อ่า อ่าใช่
นะครับเพื่ออะไรนะเพื่ออะไรนะ
เพื่อลดต้นทุนเอาพี่ต้องการอะไร
ใช่ลดต้นทุน ไม่ไม่นะครับคือเพื่อเพิ่มเพิ่มความบางเพื่อมันแบบมันได้ texture ที่ดีขึ้น เอาจริงนะ เมนูที่แฟนผมชอบมากสุดคืออะไรรู้ไหมไม่ใช่เนื้อนะครับ
อืมกุ้งครับ
เป็นกุ้ง กุ้งลายเสือแล้วดู
แต่ชื่อร้านเนื้อทองนะ
แต่กุ้งแม่งโคตรอร่อยเลยนะครับเพราะว่าแบบสดมาก ผมบอกเลยนะเวลาคุณมากลางวันนะคุณจะไม่เจอเจ้าของร้าน
ใช่ครับ
พอไปตกตกกุ้งอยู่นะครับกว่าจะได้กุ้งมาแต่ละตัวอันนี้สี่ตัวเนี่ยใช้เวลาครึ่งวันนะ
ตก ใช่
วันหนึ่งมีแค่วันละจานนะครับเพราะว่าตกได้วันละสี่ตัวเท่านั้นเองนะครับใครอยากมากินก็ต้องรีบมานะ
อืมใช่เพราะ
ไอ้กุ้งอ่ะเอออร่อยมากนี่นี่นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้
อืม
อันนี้ชื่อหอยเซม
หอยอาโออี
หอยเซมากุเตะ
อ่า
โฮตาเตะนะหอยโฮตาเตะอร่อยมาก นี่นี่จานเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าเก้าครับ
หอยโฮตาเตะชิ้นใหญ่ขนาดนี้จานร้อยเก้าเก้านะครับผมเคยไปกินมานะ
อืม อืม
จานละร้อยห้าสิบ
โอเค
นะครับไม่ใช่แพงกว่านี้แพงกว่านี้แพงกว่านี้คือที่นี่ขายถูกมากนะครับใครที่อยากกินแบบของดีๆวัตถุดิบดีๆเนี่ยเอื้อมถึง
ไม่มันมันมันสไตล์เราอยู่แล้วเราแบบสไตล์ตัดราคาอยู่แล้วพี่น้องเหมือนกัน
อ่า เออ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตัดราคาเดี๋ยวกูก็โดนอีกหรอก
เพื่อนไม่ใช่เหรอ
นะครับ
ไม่รีวิววิธีการกินแล้วล่ะ
เออ นี่นี่นี่หอยโฮตาเตะนี่เราเราต้องเราต้องแบบลงทีเดียวให้หมดเลยนะครับ
อืมเพราะว่าอะไรครับพี่เพราะว่าโต๊ะไม่มีที่ตั้ง
อ่าไม่เพราะเพราะ ไม่เพราะมันสุกช้า ไอ้ที่ดำๆนี่อะไรน้อง
งาครับพี่
ใส่ทำไมนะ
เป็นงาช้าง
จริงปะ
ใช่งาช้าง
ก็คือเอางาช้างมาแล้วหั่นเป็นเป็นเป็น
ฝอยฝอยฝนกับไอ้
ผลเล็กๆนะครับ
ที่ขูดแตงกวา
มันเลยแพงกับตรงงาช้างเนี่ยจริงๆมันไม่แพงหรอกมันแพงกับงาช้าง
ใช่ใช่ สงสารคนตัดไว้
ผมบอกให้มาร้านนี้นะเนื้อกุ้งหอยไม่ต้องกินกินอันนี้
อืม
ปอเปี๊ยะไอ้เหี้ยโคตรอร่อย
อืม ผมตื่นมาห่อแป้งตั้งแต่ตีสี่
จริงแม่งอร่อยจริง เออตื่นตั้งแต่ที่อะไหรนะ
ตีสี่
ตีสี่แล้วได้ทำตีอะไร
ห่อแป้งเออกว่าจะทอดก็ประมาณหกโมงเช้า
หกโมงเช้าแล้วเป็นไงบ้างได้ได้วันละกี่ชิ้น
ใช่ วันละเนี่ยครับหกชิ้นหมดเลย
แต่ได้ได้ข่าวว่าซื้อมาจากแมคโครนะ
ก็อร่อยไม่อร่อยโทษแมคโคร
นะครับต้องต้องกินอันนี้อร่อยมาก
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นพี่ผมกำลังจะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าโฆษณาเลยว่าเร็วๆนี้นะครับสภาเจอกันนะครับผมปอเปี๊ยะไส้เผือก
เหรอ อืม อร่อยอ่ะ อืม บอกเบียร์ให้บอกอร่อยเหรอไม่ร้อน
อร่อย ร้อน
ครับสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วครับ อ่าเดือนหน้านะครับเป็นเดือนรอมฎอนแล้วนะครับ
อืม
ลูกค้าที่อยู่ปัตตานีนะครับสามารถมาทานกาแฟฟรีได้เลยยี่สิบแก้วทุกสาขานะครับสาขาละยี่สิบแก้วนะครับผมก็คือมาคือเราแจกแจกทุกปีอยู่แล้วนะครับก็คือสามารถมาทานได้เลย
อืม เฮ้ยแต่ผมเอาด้วยผมเอาด้วย ผมมาด้วย
ได้
เดือนเดือนรอมฎอนใช่ไหม
อ่าร้านร้านร้านเนื้อแจกแจกอะไรฟรีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทุกโต๊ะโต๊ะไหนมาแก้บวชเดี๋ยวผมแถมเนื้อฟรีถาดนึงเลยจานหนึ่งเออเอาโอเค
เออนะครับแถมเนื้อฟรีถัดเนื้อเนี่ยเนี่ยเนื้อเนื้อหรือลิ้น
ใช่ เอาแบบจานหนึ่งเนื้อก็ได้เนื้อเนื้อดีกว่าเนื้อดีกว่าอ่า
จานเนี้ยอ่าเนื้อหรือหรือลิ้นหรืออะไรก็ได้นะครับที่ร้านเนื้อทองนะครับแจกฟรีเลยหนึ่งจานนะครับ
ได้ จานหนึ่งเอาแถมเลย บอกต้องบอกด้วยมาจากคลิปนี้นะครับต้องบอกด้วยว่ามาจากคลิปนี้นะ
ช่วงเปิดบวช อ่า บอกว่ามาจากคลิปสภากาแฟของพี่โอนะครับ
อ่าครับ
คุณรับไปเลยนะครับเนื้อหนึ่งถาดฟรีๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเจ้าของไปบวชตังทีหลัง
เนื้อถาดหนึ่งใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะโอเคครับก็ ก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมนะครับก็ เดือนหน้านะเราก็มีช่วงเดือนรอมฎอนนะครับผมกับไมค์ไม่อยู่นะครับก็ฝากด้วยนะครับก็คือสามารถมากินได้เลยนะก็คือยี่สิบแก้วนะครับทุกสาขาแล้วก็ถ้ามาร้านเนื้อทองนะครับก็คือน้องแจกฟรีเลย
อ่า
หนึ่งถาด
ใช่ใครมาแก้บวชก็คือแถมไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่ถาดนี้
ถาดนี้นะครับหนึ่งถาดอ๋อ ถาดถาดนี้นะโอเคนะครับผมก็จบแล้วนะครับก็เจอกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับผมโอเคบ๊ายบาย
ได้ครับขอบคุณบ๊ายบาย